รายการเรียลิตี้เกมโชว์ที่ผสมผสานความรู้ด้านภูมิศาสตร์ รวมไปถึงการแข่งขันด้วยการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และใช้เทคโนโลยีทางอวกาศครับ เราจะให้ทั้ง 3 คนไปหาผ้าขาวม้าครับ
บนหอสูงมีสี่ชั้น
ทางนู้นทางนู้น
สีฟ้าเจอแล้วนะ
หอดูนกที่สวนศรีนครเกินขันค่ะ
โอ้โห
ปริศนา แล้วให้เราถ่ายรูป
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
จากต่อไปเส้นชัยแน่นอน
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย